สวัสดีครับ ผมเป็นคนแรงงานนะฮะ เป็นคนแรงงานที่ ถูกกระทำ ใช้คำว่าทุกคนแรงงานถูกกระทำหมด ทำให้ประเทศมีความเหลื่อมล้ำสูงนั่นหมายว่า คนแรงงานนี่ก็อยู่ต่ำสุด นะฮะ ประเทศเรา เป็นอันดับต้นๆ ของโลกหรือบางครั้งก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกที่มีความเหลื่อมล้ำสูง ทั้งๆที่เป็นประเทศ ที่มีทรัพยากรเยอะแยะมากมาย พูดง่ายเป็นประเทศมั่งคั่ง ประชาชนควรจะอยู่อย่างสมฐานะใช่ไหมครับ แต่กลับอยู่อย่าง ประเทศด้อยพัฒนาอยู่อย่างแร้นแค้น เดือนชนเดือนต้องไล่ล่าหาเงินกัน นะครับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ถูกกระทำ นะ อยู่ในประเทศที่มั่งคั่งแต่ถูกกระทำให้อยู่อย่าง ชาติด้อยพัฒนา นะและไม่ได้เป็นผมคนเดียวนะครับเป็นกันทั้งประเทศเลย นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยแท้จริง ไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยเป็นประเทศเผด็จการ นะ แต่โกหกประชาชนนะโกหกประชาชน หลอกลวงประชาชนของตัวเอง อ่า ทำให้ประชาชนเนี่ยสับสนไปหมด นะฮะจับต้นชนปลายไม่ถูก นะครับแล้วตัวผู้มาปกครองเองก็ไม่มีไม่มีหลักวิชาไม่รู้หลักวิชาที่ถูกอย่างนั้น ไม่ต่างอะไรกับตาบอด จูงตาบอด ตัวผู้นำรัฐ ก็ตาบอด หรือคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ตาบอด ประชาชนก็ตาบอด คือไม่มีองค์ความรู้กันอ่ะ ก็ไปกันดูๆอย่างเงี้ย แล้วสภาพก็ออกมาเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้สิครับมันมันเป็นอยู่แล้ว ความเหลื่อมล้ำต้องสูงเพราะว่า ลักษณะเด่น ของทุนนิยม อ่านะ เราใช้ระบบทุนนิยมเต็มเต็มรูปเลยนะครับแล้วก็เป็นประเทศเผด็จการด้วยดังนั้น คนชั้นล่างจึงเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเองดังนั้นคนชั้นล่างเมื่อถูกกระทำก็ต้องทำไม ก็ต้องออกแบบระบบระบอบการปกครองตัวเองใหม่หมด เท่านั้นไม่พอก็ต้องออกแบบ ระบบการเงินอีกระบบการค้าอีก วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ รวมไปแล้วสี่ สี่แพลตฟอร์มนะที่ต้องออกแบบใหม่หรือสี่อภิหลัก ก็คือมันเป็นหลักของแห่งรัฐเลย ที่ต้องมีนโยบายหลัก นโยบายหลักสี่หลักเนี่ยที่นี่ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันที่หนึ่งหลักที่หนึ่งคือ มันเรียกว่าอภิหลักนะมันใหญ่มากมันเป็นนโยบาย หลักแห่งชาติและเป็นระดับอภิ แสดงว่าเป็นสิ่งสำคัญมากใช่ สำคัญมากที่ประเทศไทยต่อไปนี้จะต้องประกาศต่อเวทีโลก นะครับ มีอภิหลักมีสี่อันเนี่ยที่เราประกาศต่อเวทีโลกอย่างชัดแจ้งชัดจริงเลยว่า เนี่ยคือตัวตนประเทศไทยแท้จริงมีหลักสี่อันนี้หลักที่หนึ่งก็คือ ระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ไม่ใช่เผด็จการและไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่เป็นเป็นธรรมาธิปไตยที่ประชาชนปกครองตนเองไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว นี่คือระบบระบอบการปกครองใหม่ และใช้ระบบสี่ฐานอำนาจไม่ได้ใช้ระบบรัฐสภาระบบ president หรือระบบกึ่งผสมอย่างที่โลกใช้อยู่สามระบบนี้ นะฮะโลกของเราเนี่ยใช้อยู่สามระบบนี้เท่านั้นคือ president กึ่ง president แล้วก็ parliament นะก็คือระบบรัฐสภา ระบบประธานาธิบดีและระบบ กึ่งผสม นะกึ่งผสมก็คือประเทศนั้นมีทั้งประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ นะโลกมันใช้อยู่สามระบบนี้เท่านั้นแต่ประเทศไทยจะใช้ระบบ สี่ฐานอำนาจ นะ เป็นระบบต่อยอดมาจากรัฐสภานั่นแหละแต่เป็นรัฐสภาไทยที่มัน มันล้มเหลวไม่เป็นท่าที่นี่พัฒนาต่อยอดให้กลายเป็นระบบสี่ฐานอำนาจเลยมีประสิทธิภาพสูงกว่าดีกว่า เป็นเลิศกว่าเยี่ยมยอดกว่า เนี่ย เราจะประกาศต่อเวทีโลกด้วยระบบระบอบการปกครองใหม่ นะฮะ แต่ก่อนจะได้ระบอบการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเอง ก็จะต้องได้ระบบก่อนต้องคิดระบบนะฮะ ธรรมาธิปไตยนั้นไม่มีอะไรท่านเข้าไปดูไม่มีอะไรหรอก แต่ความลับของมันก็คือ ถ้าอยากได้ธรรมาธิปไตยมาปกครองเป็นมาเป็นระบอบท่านก็ต้องไปคิดระบบที่นี่คิดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คนแรงงานเนี่ยคิดให้เรียบร้อยเป็นระบบการค้าไอ้เป็นระบบการปกครอง ฉะนั้นระบบการปกครองมันจะอยู่ยาวยั้ง ยืนนานก็ต้องมีระบบการค้ามารองรับไม่งั้นมันอยู่ไม่รอดนะ แม้แต่ แม้แต่คอมมิวนิสต์ก็อยู่ไม่รอดนะอย่างจีนอยู่ไม่รอดนะ ก็เลยต้องอ่ะเอาผสมหน่อยเอาของนายทุนมาเนี่ยจากคอมมิวนิสต์ก็มีเป็นนายทุนครึ่งหนึ่ง จึงอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้เราจีนนะ แล้วก็ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีไปแล้วเมื่อเดือนตุลาเมื่อสี่เดือนนี่เอง นะส่วนประเทศไทย หลงทางมาเก้าสิบปีแล้ว จีนเขาหลงทางมาเจ็ดสิบกว่าปีก็ตั้งหลัก ยี่สิบกว่าปีก็ฉลองร้อยหนึ่งร้อยปีไปเมื่อสี่เดือนที่แล้ว ประเทศไทยก็หลงทางมาเก้าสิบปี เหลือเวลาอีกสิบปีก็จะครบหนึ่งร้อยปีถามว่าเราจะหลงต่อไปอีกไหมเนี่ย มันพอได้แล้วนะถึงเก้าสิบเนี่ยถึงต่ำสุดแล้ว ลงมาถึงจุดต่ำสุดต้องขึ้นแล้วคราวนี้ ผมได้ออกแบบเส้นทางไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ จะพาประเทศไทยนี่ออกจากวงจรอุบาท นะ สองปีนี้จะเป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายนะจากยุคเก่าไปสู่ยุคใหม่จะต้องใช้การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งตัวประเทศเปลี่ยนทั้งตัวคน ประชาชนในประเทศด้วยใช้เวลาสองปีในการปรับเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วอีกแปดปีเป็น สองสมัยสมัยละสี่ปีก็จะเป็นการปกครองในระบบระบอบใหม่ซึ่งต้องทดลองปกครองไปสองสมัย สิบปีแปดปีจึงจะ ผ่าน ดังนั้นรวมแล้วเป็นสิบปีสิบปีบวกเก้าสิบปีที่เราหลงทางก็เป็นหนึ่งร้อยปีพอดีเพราะฉะนั้นงานของผมคืองาน เตรียมจัดการฉลองหนึ่งร้อยปีประเทศไทยที่เปลี่ยนการปกครองมา แล้วเมื่อฉลองแล้วกลายเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ เราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่นี่วางไว้เรียบร้อยแล้ว ที่การจะเป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องไป วางระบบการเงิน วางระบบการค้า แล้วก็ วาง mindset ทางด้านจิตวิญญาณกันใหม่ วิถีชีวิตกันใหม่ ที่นี่ออกแบบไว้ให้หมดแล้วอยู่ในสี่แพลตฟอร์มหรือสี่อภิหลัก นะ ทีนี้มาดูอภิหลักที่สองคืออะไรอภิหลักสองคือ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำฮะอ่ามองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำ นะและกำหนดเลยคนละสิบสองล้านบาท มีมูลค่าเท่ากับสิบสองล้านบาท ทีนี้การที่จะให้ประชาชนมีมูลค่าสิบสองล้านบาท ก็ไปทำดีลตกลงต่างประเทศนะ ไม่ใช่เราทึกทัก ขึ้นมาเองไม่ใช่นะ ต้องไปทำดีลตกลงต่างประเทศนะโดย อภิหลักที่สาม ก็คือ วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์คือการสร้างเมือง สี่สไตล์เกิดขึ้นเมืองสี่สไตล์นี่จะเป็นเมืองที่ คนประชาชนจะหมุนเวียนกันอยู่ นะ อยู่เมืองแล้วไม่เกินสี่ปีเพราะนั้นเฉลี่ยแล้วสองปีก็เปลี่ยนกันทีนะสองปีเปลี่ยนกันทีนะเปลี่ยนเมืองกันทีนะฮะ นะครับ ไอ้เมืองที่ทำไมต้องมีสี่เมืองต้องมีสี่เมืองฮะ ปกติปัจจุบันเรามีเมืองสไตล์เดียวนะขนาดเนี้ยก็คือเมืองไฮเทคที่เราอยู่เนี่ย เรามีอยู่สไตล์เดียวนั่นเองการที่มีเมืองอยู่สไตล์เดียวเนี่ยอันตรายครับ ไม่ควรมีเป็นอย่างยิ่งถือว่าผิด นะเพราะว่ามันทำให้ กลุ่มทุนกลุ่มทุนเขาจะ cooperate กัน นะควบรวมกันเป็น ทุนใหญ่และไปควบคุมการเงินโลก เมื่อควบคุมการเงินโลกแล้วเขาก็ควบคุมเทคโนโลยี เมื่อควบคุมเทคโนโลยีได้เขาก็ควบคุมรัฐบาลได้ รัฐบาลก็จะถูกควบคุมโดยกลุ่มทุน แล้วรัฐบาลมาคุมประชาชนอีกทีแล้วประชาชนไม่มีอะไรหมดสภาพก็เป็นทาสไปตลอดปีตลอดชาติ ไอเนี้ยผิดผิดต่อหลักของมนุษยชาติที่จะต้องปกครองด้วยหลักมนุษยธรรม มันจะอยู่ในระบบ ทุนนิยมต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ระบบทุนนิยมจะต้องลดบทบาทลง เราจะกำหนดให้มันลดบทบาทลงเหลือครึ่งหนึ่ง โดยมี ระบบ การปกครองแบบมนุษยชาติ เข้าไปคานครึ่งหนึ่งนะที่แล้วมาหรือโลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกของทุนนิยม มันไม่มีความเป็นมนุษย์ เราจะเอาความเป็นมนุษย์ นะ นะ ขึ้นมาครึ่งหนึ่งคานกับไอ้ทุนนิยมดังนั้นเรื่องราวของผมนี่จะเป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องราวของประชาชนคนระดับล่างคือเป็นทาสทั้งหลายเนี่ย นะจะคุยกันนั่นคือประชาชนของแต่ละประเทศจะคุยกันละ นะเพราะทุกประเทศประชาชนทุก ประชาชนของทุกประเทศก็คือทาสยุค เอ ไอ นั่นไอ้ยุค ทุนนิยมเราเป็นกันอยู่แล้วทุกประเทศ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ ประชาชนเนี่ยจะคุยกันระหว่างประเทศแต่ละประเทศคุยตกลงกันใหม่ นะจะเปลี่ยนโลกกันใหม่ละเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยกันใหม่ใช้ระบบระบอบการปกครองใหม่ วางการเงินกันใหม่ ซึ่งผมก็ได้วางระบบการเงินใหม่นะฮะ เรียกว่าทำสงครามการเงินก็ได้ การเงินจึงสำคัญจึงสำคัญนะ นะ เพราะว่าทุนต่างๆเขาควบรวมกันแล้วก็มา operate ไอ้ระบบการเงินโลกแล้วคุมเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น ที่นี่ก็วางระบบการเงินใหม่เหมือนกันนะ เป็นระบบการเงินที่มาจากพื้นฐานการมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำอ่ะ เมื่อมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำแล้ว นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ แปลงจากมนุษย์ทองคำกลายเป็น value ของเงินมีมูลค่าที่เข้าไปในระบบกระแส เงินหลักของโลก แต่ก่อนที่จะเข้าไป เราจะต้องไปหาชาติสมาชิกก่อน กลุ่มชาติสมาชิกที่จะ ใช้ ระบบการค้ากันแบบใหม่ นะ ซึ่งผมเรียกว่าพอเพียงจิซึม อ่าซึ่งจะมาแบ่งแชร์กับ capitalism ที่มันควบคุมการเงิน นะ ฐานนี้จะกลายเป็น พอเพียงจิซึมซึ่ง เป็นประชาชนนี่แหละครับเป็นผู้ที่ควบคุมการเงินเนี่ยประชาชนเนี่ยจะสร้างมันขึ้นมา อ่า คราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นนายทุนกันอยู่ อ่าที่ปัจจุบันเนี่ยหรือคราวที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นนายทุนกันอยู่เป็น capitalism อยู่ แต่คราวนี้ประชาชนทั้ง ทั้งโลกจะคุยกันละจะตกลงกันใหม่ นะ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเงิน ของประชาชนที่เรียกว่าพอเพียงจิซึมเพราะมาจากทฤษฎีพอเพียงของรอเก้านั่นเอง จากทฤษฎีพอเพียงผมพัฒนาให้กลายเป็น พอเพียงเชิงรุกเสถียรเป็นระบบการค้าพอเพียงเชิงรุกเชิงรุกก็คือหมายว่าผลิตเท่าไหร่ขายได้หมด การขายก็ขายโดยทาง จ่ายล่วงหน้าก่อน มันเป็นระบบที่ซื้อขายกันตกลงกันแล้วนะตกลงกันแล้วมันสินค้าเนี่ยยังไม่ต้องผลิต คุณเพียงแค่ทำแอนิเมชันออกมานะสัมผัสได้ด้วย วี เอ หรือ เอ วี นะก็รู้แล้วว่ามันไซส์ขนาดไหนนะ แล้วก็สั่งซื้อเลยจ่ายเงินเลยเพราะทุกคนมีทุนสิบสองล้านบาทแล้วไง ไอ้เงินสิบสองล้านบาทมันเป็นเงินที่มีภารกิจหน้าที่ต้องไปทำ เพราะฉะนั้นทุกคนจะ จ่ายเงินสั่งซื้อกระตุ้นในระบบของตัวเอง เมื่อจ่ายแล้วระบบของตัวเองก็เดิน นะแล้วเวลา ระบบมันเดินจะไม่มีการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผูกขาดอย่างทุนที่เป็นอยู่แต่จะกลายเป็นต้นน้ำตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบจนกระทั่งถึงผู้ส่ง ถึงผู้ซื้อถึงผู้ส่งเนี่ย ไปถึงผู้ซื้อเนี่ย ก็เรียกว่า ต้นน้ำต้นทางถึงปลายทางได้เฉลี่ยก็เข้ากันใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมาก จะไม่มีใครได้มากกว่านะ นะมากกว่าก็ไม่เกินกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ เฉลี่ยใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมาก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะฮะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น มันจะไม่มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผูกขาด และเมื่อเราสั่งซื้อ ก็ซื้อใน สินค้าระดับพรีเมียมเพราะสินค้าจะเป็นระดับพรีเมียมหมดก็จ่ายไปเต็มเลย จ่ายเต็มมันก็ได้รับกันทั่วทั่วหน้า วันหนึ่งเขาก็จะมาซื้อสินค้าหรือใช้บริการของท่านท่านก็ได้รับเต็มเหมือนกัน นะเป็นการค้าขายกันในระดับพรีเมียมจ่ายเต็ม เราก็มั่งคั่งกันทั้งหมด ได้แต่ของดีบริการดียอดเยี่ยม ทั้งบริการดีทั้งสินค้าดีเพราะเราจ่ายเต็มหมดไง เพราะเราซื้อในระบบของเราเราจึงได้รับ มิตรจิตมิตรใจไมตรีที่ดี อ่าเป็นสินค้าดีอ่าโลกก็จะน่าอยู่นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้การเงินเนี่ย ที่นี่ก็ อ่าเตรียมเป็นเงินไว้ให้เป็นเงินที่เรียกว่าสิทธิ์ที่จะพิมพ์เข้าไปในระบบ เป็นเงินใหม่ นะ เป็นเงินใหม่นะที่มันจะได้รับ การรับรองจากชาติกลุ่มชาติสมาชิกอะสมมุติเราได้สัก สามสิบหรือห้าสิบชาติสมาชิกเราจะ ทำให้ค้าขายกันในระบบใหม่ การเงินใหม่สกุลเงินใหม่เป็นเงิน ซี บี ดี บี บาทนี่แหละ อ่าเพราะว่าระบบผมนี่ เชิญชวนประชาชนมาเป็น centralized เลยไม่ต้องไปหนีไป decentralized อย่างที่ ดีอกดีใจกันเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือ อ่าบิตคอยอะไรเงี้ยที่เด็กรุ่นใหม่ต้องหันเหไปทางนี้เพราะว่า ไม่สามารถหารายได้ได้ภายในประเทศ มันแย่ไปหมด เพราะนั้นก็ต้องไปแสวงหาเงินข้างนอกนะ แต่ผมกลับมาออกแบบให้ทุกคนมีทุนคนละสิบสองล้านบาท แล้วไปลงทุนต่างประเทศ อันเนี้ย ไปลงทุนต่างประเทศนะครับ ไปลงทุนต่างประเทศลงทุนอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างในแล้วกันนะครับว่าลงทุนอย่างไรแต่ได้สิบสองล้านบาทมันเป็นภารกิจหน้าที่ นะครับเงินล้านแรกเป็นเงินจ่ายภาษีไปเลยล่วงหน้าไม่ต้องเสียภาษีบุคคลไปสิบปีจ่ายให้รัฐไปเลยมอบไปเลยเป็นหนึ่งล้านบาทเป็นเงินอยู่ในแพ็กเกจ นะ อ่าเป็นเทอมของมันที่ต้องจ่ายตามเงื่อนไขนะครับ แล้วล้านที่สองเป็น อ่าค่าเอ่อ อ่าค่า เรียกว่าปัจจัยหก ปัจจัยหกนะที่จำเป็น ของมนุษย์ทุกคนมีปัจจัยหก มีอะไรก็ไปดูรายละเอียด อ่ามันก็มีบ้านมีรถมีเครื่องมือสื่อสารมีหุ่นยนต์มีมานอยโรบอทอย่างเงี้ย แล้วปัจจัยเอ่อแล้วก็ ล้านที่สามที่สี่เป็นการ ทำ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ลงทุนทางด้านอุตสาหกรรมการเกษตร ส่วนล้านที่ห้าไอ้ล้านที่สี่เป็นการลงทุนทางด้านอุตสาหกรรม นะเงินที่ท่านลงทุนไปเนี่ยหรือทำ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย นะมันก็ผลิตสินค้าทั้งด้านการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรม ก็จะเป็นเม็ดเงินมาให้ท่านแล้วท่านก็นำเม็ดเงินเนี่ย ไปจ่ายไปซื้อทองคำ เพราะที่นี่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะแต่วินัยนะฮะแล้วก็เมื่อเป็นมนุษย์ทองคำแล้วเนี่ยก็ต้องซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง แต่ว่าทองคำนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ ละไอ้ประเทศต่างๆค้ำประกันนี่ไงให้ประเทศต่างๆค้ำประกันนะเมื่อประเทศต่างๆค้ำประกันแล้วเงินที่ประชาชนคนไทย ได้สิบสองล้านบาทเป็นสิทธิ์ที่จะพิมพ์เนี่ย มันก็จะได้สิทธิ์ที่จะพิมพ์ในประเทศไทยหกล้านแล้วสิทธิ์ที่จะพิมพ์ในประเทศต่างๆอีกหกล้าน ก็จ่ายกันไปยังต่างประเทศพูดง่ายอยู่ในประเทศหกล้านต่างประเทศหกล้าน อันนั้นประเทศต่างๆก็จะได้ไปด้วยครึ่งหนึ่ง นะพูดง่ายๆไอ้เงินที่เราสิทธิ์ที่จะพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย ได้คนละครึ่งทั้ง ทั้งเราเป็นประเทศต้นแบบแล้วก็ประเทศของเขาด้วยประเทศที่รับเป็นชาติสมาชิก นะ ดังนั้นคนไทยก็จะกลายเป็นนักลงทุนไปลงทุนอย่างประเทศต่างๆแล้วพนักงานของเขาก็จะกลายเป็น พนักงานที่ อ่าได้รับเงินเดือนสูง นะเป็นพนักงานของเรานี่แหละครับก็จะสั่งซื้อสินค้าในระบบเหมือนกัน อ่ะมัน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 เป็น มันเป็นการเงินที่อยู่ในระบบ เหมือนระบบ เหมือนระบบปิดของตัวเองอ่ะ ในกลุ่มสมาชิกนะ นะในกลุ่มสมาชิก นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะในกลุ่มชาติกัลยาณมิตรกลุ่มชาติกัลยาณมิตรซื้อขายกันแบบนี้สกุลเงิน ซี บี ดี ซี คนไทยมีเงินทุน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศก็ไปลงทุนทั้ง ต่างประเทศด้วยนะ ส่วนไปลงทุนต่างประเทศแล้วเวลาได้กำไร ได้กำไรนี่เราเอากลับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า เอากลับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินทองซื้อทองคำมาเติมตัวเอง เหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเงินที่ อ่า เหลือยี่สิบ เอ้ยเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ให้รัฐบาลที่ ทำดีลตกลงกับเราเนี่ยเป็นผู้ดูแลในการ จัดการซื้อทองคำมาเติม กับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็เป็นค่า จ่ายให้กับ การสงเคราะห์ วาตภัยหรือกู้ภัยหรืออะไรแล้วแต่ในเหตุฉุกเฉินของประเทศนั้น หรือคนยากจนในประเทศนั้นก็มอบให้ จะเห็นว่าเงินเราเอากลับแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในประเทศของเขา ไม่ได้เอากลับหมดร้อย นะเพราะเอามาในประเทศประเทศเราก็มีเงินเยอะอยู่แล้วเราลงทุนในประเทศก็เยอะอยู่แล้ว ถ้าเอามามันก็เพิ่มทำให้เงิน มันแข็งมันสูงขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเงินแข็งสูง นะ ไม่จำเป็นหรอกครับคือคือโดยแบบที่ผมว่าแบบมันก็แข็งอยู่แล้วนะ มั่นคงแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับดังนั้น เราก็จะเอากลับแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราคนไทยก็ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องไปบ้าบอกับความรวยรวยมากมายเพราะเงินมันมีอยู่ตลอดเวลา มันมีให้ใช้อยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ต้องรวยมากมายนะครับ เราจึงวางระบบเป็นแบบ แบบเพื่อนกันมิตรเราไปช่วยชาติอื่นเขาก็มั่งคั่งไปด้วย เจริญไปด้วยนะครับเป็นแบบนี้ ดังนั้นประเทศไหนก็ยินดีต้อนรับทั้งนั้นแหละเมื่อเราไปเสนอเงื่อนไขนี้นะครับ ดังนั้นระบบการเงินนี่มันก็จะเกิด เกิดนะฮะ มันควรจะเกิดเพราะโลกมันไม่มีตัวเลือกไม่มีทางไปใหม่ๆเราเป็นตัวเลือกใหม่ทางใหม่ให้มาให้เขาได้เลือก ดังนั้นเขา จะต้องสนอกสนใจแล้วก็ทำ ดีลตกลงกับ ประเทศไทยในการที่จะเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตร เพราะประชาชนเขาจะได้งานทำเราก็ไปลงทุนสร้างเมืองใหม่ในประเทศของเขา สิบยี่สิบเมืองก็ว่าไปแล้วแต่ประเทศไหนจะให้สร้างกี่เมือง เราสร้างสี่สไตล์ นะสไตล์ที่หนึ่งเป็นเมืองไฮเทค สไตล์ที่สองเป็นเมืองย้อนยุคสไตล์ที่สามเป็นเมืองตามภูมิศาสตร์ที่ต้องดูแลรักษาโลกเยียวยาโลก นะสไตล์ที่สี่เป็นเมืองบันเทิงและกีฬา มีสี่สไตล์หมุนเวียนกันเป็นอย่างนี้ นะพนักงานของเราก็จะหมุนเวียนกันเหมือนกันหมุนเวียนกันอย่างนี้แล้วเราก็จะแลกเปลี่ยน คือทุกคนต้องทำงานแล้วก็ต้องหยุดแต่ที่นี่หยุดปีหนึ่งสองเดือนหรือห้าเดือนหยุดหนึ่งเดือน เพื่อไปท่องเที่ยวกันประเทศต่างๆเงินหมุนเวียนกันต่างๆชาติสมาชิกเนี่ยจะท่องเที่ยวกันหมุนเวียนกัน ไปเที่ยวเมืองย้อนยุคของแต่ละประเทศอย่างเงี้ย อ่ะเงินก็จะพัดหมุนอยู่ในกลุ่ม นะ อยู่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแหละครับ นะก็คล้ายๆกับยูโรนั่นแหละก็ใช้เงินสกุลเงินของประเทศไทยเนี่ย เขาไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินสกุลของประเทศเขาก็ได้ นะ ลองคิดดูผมเชื่อว่าเขาจะต้องใช้สกุลเงิน บาทไทยอย่างแน่นอน ซี บี ดี ซี ของเราเนี่ยแล้วคนคุม ซี บี ดี ซี คือประชาชนอ่ะ ประชาชนมันเป็นตัวรัฐบาลเองเลยนะครับคุมระบบการเงินเองหมด เวลาไปต่างประเทศก็ ขึ้นอยู่กับไปขึ้นอยู่กับกระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศก็จะ ทำอะไรที่ดูแล ดูแลการเงินของท่านอ่ะดูแลควบคุมอ่ะนะ ก็เหมือนอยู่ในประเทศไทยนั่นแหละแต่ว่าเป็นกระทรวงต่างประเทศ เป็นสถานทูตสถานทูตนะครับที่จะดูแลเม็ดเงินของท่าน ควบคุมการเงินของท่านนะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยจะถูกยกระดับหมดเป็นประชาชนคนไทยมหาอำนาจที่ มีอำนาจการเงินที่ไปลงทุนในต่างประเทศ ได้อย่างมากมายได้หลายประเทศ คราวนี้ก็เหลือแต่ประชาชนต้องเรียนรู้ว่าเออ จะบริหารเงินอย่างไรทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่หมดคนละสองชั่วโมงวันละสองชั่วโมงทุกคน เพราะทุกคนได้สิบสองล้านบาทนะครับก็ต้องเรียนรู้ว่าจะบริหารเงินอย่างไร อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอเชิญเด็กรุ่นใหม่ สมัครลงทุนแบบชั้นสูงกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองของแอดธรรมาธิปไตย ผู้เป็นคนแรงงาน นะขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา มาจอดแวะที่ สนามกีฬาฟุตบอลเขารับซ้อมกันอยู่ของไปรษณีย์ นะ นั่นคือโกที่เรามีโกเหมือนกัน โกที่เราจะไปก็มีสองโกโกแรกออกจากวงจรอุบาท โกหลังสุดนู้นก็คือไปเป็นชาติมหาอำนาจเลยนะครับ นะเอาละ นั่นคือกีฬา เราก็ลงแข่งกับโลกเหมือนกันตอนนี้เรามาแข่งกับโลกอยู่ แข่งทำการเงินการเงินของโลกนะครับ ผมเชิญชวนมาทำการเงินโลก ทำการเมืองระดับโลกนะซึ่งจะมีระบบการเงิน ระบบการค้า แล้วก็วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ก็โดยเป็นพุทธนิกาย cosmic เราเราเป็นพุทธนิกาย cosmic เป็นนิกายใหม่ที่ ฆราวาสธรรมเป็นผู้ปกครองควบคุมดูแลประเทศเอง นะเป็นผู้ถือดุลของประเทศเลยนะครับ ใครที่อยากจะถือดุลประเทศนะ อ่าก็มาสมัครเป็นพุทธ อ่าบวชจิต ก็ต้องเป็นผู้ที่บวชจิตอ่ะนะฮะอาจจะเป็นพระสึกมาแล้วก็ได้อย่างเงี้ยอย่างพระไพวันนี่เชิญเลยนะครับอ่าอย่างเงี้ย พระอะไรนะอีกคนหนึ่ง อ่าหนุ่มวัยรุ่นชื่ออะไรพระก๊อฟโฟกัสนะ <laughs> ก็เชิญมาเลยนะครับอันนี้เพิ่งสดๆร้อนๆอ่า อ่ามาสร้างโลกใหม่สร้างสังคมใหม่นะครับ แต่แต่ต้องทิ้งของเก่าหมดเลยนะครับ <laughs> ห้ามยึดติดของเก่าที่นี่มีกฎเหล็กคือคุณต้องทิ้งประเทศไทยตัวปลอมเพราะทุกอย่างที่คุณยึดถือแล้ว ต่อสู้กันแบ่งข้างแบ่งฝ่ายเป็นกลุ่มนั่นสีนั่นสีนี้เป็นไอ้สลิมเป็นไอ้ อะไรก็ว่าไปกระแทกกัน ไอ้ตอนหลังสุดก็เป็นพวกสามนิ้ว นะเนี่ยต้องทิ้งหมดเลยท่านต้องทิ้งหมดเอามาใช้ไม่ได้เพราะเขาจะผิดกันหมด ต้องมาเรียนรู้ใหม่ ในคลิปที่ผมทำเอาไว้นี้ นะซึ่งจะมีผังให้ดูอย่างเข้าใจท่านจะเข้าใจอย่าง ง่ายแล้วก็เป็นมืออาชีพที่จะบริหารประเทศใน ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงประชาธิปไตยชั้นสูงก็คือธรรมาธิปไตยนั่นเองครับเมื่อมันยกระดับเป็นชั้นสูงแล้วมันกลายเป็นธรรมาธิปไตยเหตุที่มันเป็นชั้นสูงก็เพราะมันใช้ระบบการค้านะ ส่วนประชาธิปไตยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยชั้นล่าง เพราะมันใช้ระบบการค้าทุนแล้วทุนมันมีหน้าที่สามานหน้าที่สามานนี่คือทำให้ประชาชนเนี่ย ไร้ศักดิ์ศรีกว่าเป็นมนุษย์ ให้จนดักดานเป็นทาสไปตลอดศักดิ์ศรีไม่มี เขาเลี้ยงไว้เป็นทาสเพื่อให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผูกขาด เราเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นทาสนี่คือทุนนิยมเขาทำแบบนี้ แต่เราจะลดมันบทบาทไม่เหลือครึ่งหนึ่ง เราจะโตไปครึ่งหนึ่ง จะโตได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ประชาชนคนไทยนี่แหละครับ อ่าพร้อมใจที่จะ กู้ตัวเองหรือยังเพราะปัจจุบันเราไม่ได้คนไทยตัวจริงเราเป็นคนไทยปลอมอยู่ แต่ไม่เป็นคนไทยตัวจริงนะ แต่ชื่อเราชื่อไทยดังนั้นถ้าเรายังปล่อยอยู่เหมือนเดิมมันจะหมดสภาพแล้วท่านจะไม่ใช้ชื่อไทยไม่ได้แล้ว เพราะว่าแท้จริงท่านคือทาสแหละ แล้วประเทศไทยเหมือนกันท่านจะชื่อไทยแลนด์ไม่ได้เพราะสภาพจริงประเทศไทยก็จะกลายเป็น ทาสแลนด์ ดังนั้นมันเสื่อมไปหมดแล้วมันตกอันดับตกต่ำหมดแล้วจำเป็นต้องกู้แล้วนะเพราะนั้นก็ต้องมีกระบวนกู้ชาติเป็นตักสองเกิดขึ้น กู้ชาติในยุค เอ ไอ เพื่อสร้างราชธานีใหม่ ให้เป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตที่พระโบราณปลายยุคศรียาเขาลิขิตไว้ให้แล้วผมมาถอดรหัสของพระโบราณปลายยุคศรียาเพื่อที่จะ วางเส้นทาง ไปเป็นชาติมหาอำนาจด้วยรถแบบสองที่ออกแบบไว้ให้ขอเชิญนำรถแบบสองของคนแรงงานไปเปรียบเทียบกับรถแบบหนึ่งของรัฐบาลตู่แล้วท่านจะทราบว่า ปัญญาท่านจะบอกอยู่ว่าควรจะเลือกกันไหนนะขอเชิญครับนำไปเปรียบเทียบผมขอ challenge ตรงนี้เลยเอาละ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ รายการต้องไปทำงานอยู่ครับผมทำงานคืนนะครับ สวัสดีครับ